เปรี้ยวสวีเดนสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่อากาศดีมากเลยค่ะ เฮากับพากันขับรถจากหมู่ท้าลาไปวาสเตียนานะคะใช้เวลาขับรถนะคะอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีห่างจากตัวเมืองของเฮา สิบห้า กิโลเมตร บรรยากาศข้างทางสวยหรือเปล่าคะทุกคน เมืองของเฮาติดกับทะเลสาบค่ะ แล้วก็ลากยาวไปเลยนะคะ เฮาก็จะพากันไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้างค่ะ เที่ยวในเมืองของตัวเองจนเบื่อแล้ว นี่แหละค่ะ ส่วนมากนะคะในช่วงที่อากาศดีนะคะ คนอยู่นี่เขาจะพากันไปนอนอาบแดดนะคะ ตรงขวามือนี่ก็มีหาดเล็กๆตรงนี้นะคะ เป็นหาดทรายที่สวยมากค่ะ คนก็จะพากันมาเล่นน้ำตรงนี้ แล้วก็มานอนอาบแดดมาปิกนิกค่ะ นี่คือเอ่อเมืองของเฮาที่ติดกับทะเลสาบนะคะ คนส่วนมากจะชอบปั่นจักรยาน แล้วก็พากันอาบน้ำตากแดด กินไอติม ปิกนิกค่ะ นี่คือกิจกรรมนะคะบ่ซั้นก็ล่องเรือค่ะ พวกเฮาก็เลยพากัน มุ่งหน้าไปวาสเตียนา เฮาจะไปกันทุกปีนะคะ ปีหนึ่งเฮาก็จะไปประมาณช่วงหน้าร้อนทุกเดือนนะคะ บางเที่ยก็อาจเป็นทุกอาทิตย์แล้วแต่อากาศนะคะ เฮาจะไปเฉพาะเวลาที่อากาศดีนะคะ สองข้างทางนะคะ ข้าวก็เหลืองอร่ามเต็มเลยค่ะทุกคนเบิ่ง ข้าวสุกใกล้จะได้เกี่ยวแล้วค่ะ เมืองนอกก็มีป่าข้าวคือกันนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน เห็นบ่คะ ข้าวพวกนี้เขาก็จะมาเฮ็ดเป็นแป้งนะคะ เฮ็ดเป็นขนมปังแล้วนี่แหละค่ะทุกคน เปรี้ยวชอบมากเลยนะคะ เวลาออกมาจากอัน อันในเมืองสินะคะ มาเห็นท้องทุ่งนาของเขา เห็นธรรมชาติ เห็นดอกไม้ดอกหญ้า มันก็เฮ็ดให้เราผ่อนคลายไปได้นะคะ ในช่วงหน้าร้อนนะคะ เวลาที่เราว่างตรงกัน เปรี้ยวกับแฟนก็จะพากันขับรถออกนอกเมืองไปกินอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปหาดื่มกาแฟไปเดินชมวิวบรรยากาศนะคะ ความชอบของคนเราก็จะต่างกันนะคะ เนี่ยค่ะ ฝั่งขวามือนี่ก็จะเป็นหาดเปลือยนะคะ คนที่ชอบแบบเปลือยหรือเปลืองเสื้อผ้าเขาก็จะมาหาดนี้กันนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสำหรับคนที่มานอนพัก อันนี้คือแคมปิ้งค่ะ ก็จะมีพวกรถนอนนะคะ แล้วก็จะมีครอบครัวนะคะมานะคะ จะเป็นคนนอกพื้นที่แล้วก็คนในพื้นที่นะคะ แล้วก็ต่างชาติค่ะ จะมาเช่าแล้วก็จอดนอนอยู่แถวนี้ แคมปิ้งของวาสเตียนาทุกคน เป็นแคมปิ้งที่ค่อนข้างอันใหญ่นะคะ มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นที่นิยมมากนะคะ ในเมืองที่ติดกับทะเลสาบนะคะ เป็นไดนะคะทุกคนบรรยากาศสวยงามหรือเปล่า เดี๋ยวมารอชมกันนะคะว่าเมืองวาสเตียนาที่เฮาสิไปนี่เฮาไปเฮ็ดอิหยังกันแน่นะคะ เมืองวาสเตียนานะคะ เป็นเมืองที่ห่างจาก หมู่ทาลาอันสิบห้ากิโลเมตรจุดเจ็ดนะคะ ขับรถก็ยี่สิบนาทีที่เปียวบอกไปนะคะ ก็เป็นอย่างที่ค่อนข้างสะดวกสบาย เวลาถ้าอากาศดีเฮาก็จะพากันขับรถมาเนี่ยค่ะทุกคน มีไอติม มีร้านกาแฟ มีกิจกรรมต่างๆ มีเมืองเก่า แล้วก็แม่น้ำนะคะ มาชมกันเลยนะคะ สวยหรือเปล่านี่คือพิพิธภัณฑ์วาสเตียนาสล็อต คือปราสาทของวาสเตียนานะคะ เป็นปราสาทเก่านะคะ เป็นพระราชวังเก่า ก็กินไอติม อร่อยอร่อยค่ะทุกคน เป็นไดนะคะทุกคนพิพิธภัณฑ์นะคะ เมืองโบราณของวาสเตียนาสวยหรือเปล่าคะ เปียวออกมาชมนะคะ เดินชม สมัยก่อนเขาจะขุดสระน้ำทุกคนเห็นบ่รอบๆเมืองเขา เพราะว่าเขาป้องกันบ่ให้ผู้ใดเข้ามาโจมตีเขาได้ง่ายนะแม่ค่ะ ฉลาดมากเลยค่ะ คนยุคสมัยโบราณ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่ให้คนมานอนอาบแดดแล้วก็เล่นน้ำนะคะ เพราะว่าอันเด็กแล้วก็ครอบครัวนะคะ เขาก็จะพากันมาทำกิจกรรมอยู่แถวนี้ เสียงค่อนข้างดังแน่นะคะ ส่วนเปรี้ยวกับแฟนก็มานั่งชมวิวกินไอติมเสร็จแล้ว เบิ่งคนเดินไปมานะคะ ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เข้ามาในเมืองนี้แล้วก็คนพื้นที่มานอนอาบแดดนะคะ เพราะว่าแม่น้ำแถวนี้จะอันบ่ค่อยลึกนะคะ ก็จะเป็นที่ให้คนได้พักผ่อนนะคะ ครอบครัวมาปิกนิกนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนกิจกรรมในช่วงหน้าร้อนของชาวสวีเดนนะคะ เขาก็จะพากันมานี่นะคะ นักท่องเที่ยวก็หลายค่ะทุกคน เพราะว่าอยู่ใกล้หม้องแคมปิ้งนั่นเองนะคะ เปียวเก็บวิวบรรยากาศสวยๆของสวีเดนในช่วงหน้าร้อนมาให้ทุกคนได้ชม หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
Vill du gå dit någon gång?